อะไรบ้างโอเคนะ5 4 3 2สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
พูดดังๆหน่อยนะแนะนำตัวด้วย
ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ก็บูมนะครับรวีวิชญ์ จิรพงษ์กานนท์ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างคะมางาน Feed Award วันนี้เป็นไงบ้างคะได้มาเดินพรมมาเจอแฟนๆด้วย
อ๋อ วันนี้ดีใจมากเลยครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ คืองานฟีดก็คือเป็นแบบงานยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ แล้วก็แฟนคลับเยอะมากๆเลยครับ ดีใจมากๆเลยครับ
สำหรับเราอันนี้เป็นปีแรกใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นปีแรกที่บูมได้มาที่ Feed Award นะครับผม ก็รู้สึกแบบว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
เห็นว่าได้เข้าชิงด้วย
ใช่ครับ จริงๆก็คือเหมือนได้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ได้เห็นอยู่ว่าแบบได้เข้าชิงรางวัลด้วย แล้วก็แบบต้องมาลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยเราจะได้ไหมอะไรเงี้ยฮะครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเลยครับ เหมือนแบบ อันนี้จริงๆเหมือนเป็นรางวัลที่แบบ เป็นอีกรางวัลหนึ่งที่แบบอยากได้ด้วย เพราะว่าเป็นเหมือนรางวัลเกี่ยวกับนักแสดงด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบ รู้สึกแบบตื่นเต้นครับใช่
แล้วก็ช่วงบ่ายเห็นว่ามีโชว์ด้วย กับเพลงเดี่ยวของเราใช่ไหม
ใช่ครับตอนเมื่อตอนบ่ายเรามีโชว์ไปครับเป็นเพลง North Star ครับก็เป็นเพลงซิงเกิลของตัวเองนะครับซึ่งแบบเหมือนตั้งใจทำมากเลยครับแล้วก็แบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะคือก็รู้สึกแบบว่า คือเส้นทางเพลงมันเป็นเส้นทางใหม่อะครับแล้วพอเรามาทำเส้นทางนี้เนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนแบบว่ามันได้ลองอะไรใหม่ๆได้แบบ ได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วรู้สึกแบบว่าได้ challenge ตัวเองด้วยครับใช่
อันนี้เป็น stage แรกในไทยหรือเปล่าเพลงนี้
จริงๆมีแอบร้องไปแล้วใช่ในงานวันเกิดใช่ครับก็คือ จริงๆอ่ะเพลงเพิ่งเสร็จเมื่อเดือนที่แล้วเองแล้วก็เหมือนแบบได้ร้องครั้งแรกก็คืองานวันเกิดใช่ครับแล้วก็แบบประทับใจมากเลยเพราะว่าแบบ เราตั้งใจที่จะทำเพื่อแฟนๆอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยแบบ แล้วก็ตั้งใจว่าเนี่ย เพลงเนี้ยมันจะเป็นเพลงของขวัญให้กับแฟนๆใช่ครับแล้วก็ได้มีการร้องไปในงานวันเกิดใช่ครับ
แล้ว North Star นี่ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร
จริงๆ North Star จริงๆคอนเซปต์ง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนการแบบขอบคุณครับจริงๆคือคำขอบคุณแบบคำโตๆเลยเพราะว่าแบบเหมือนขอบคุณที่แบบทุกคนคอยอยู่ข้างๆคอยเป็นกำลังใจไม่ว่าเราจะแบบท้อแท้แค่ไหนทุกคนก็ไม่เคยทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับใช่
เหมือนกับการที่แฟนๆเขาร่วมโหวตให้เราได้เข้าชิงรางวัลงานนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ ก็รู้สึกเหมือนแบบว่า จริงๆเหมือนแบบ North Star มันเป็นเหมือนแบบ พลังนำทางอะครับแล้วแฟนๆทุกคนเหมือนเป็นแบบพลังให้บูม ช่วยแบบส่องแสงแล้วแบบ เป็นช่องทางให้บูมแบบ ใช่เป็นช่องทางที่ทำให้บูมแบบเหมือนแบบมีแรงที่จะก้าวต่อไปแล้วก็แบบคอยเป็นกำลังใจคอย support เหมือนอย่างที่เข้าชิงเนี่ยก็เหมือนแบบแฟนๆก็แบบ support แบบเป็นกำลังใจให้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้รางวัลหรือเปล่าใช่ครับ
นอกจากนี้มีผลงานอะไรแบบให้แฟนๆได้ดูอีกไหมคะ
จริงๆเร็วๆนี้กำลังทำ North Star Acoustic Version ครับใช่กำลังทำอยู่แต่ว่ายังไม่เสร็จ ใช่ครับก็ ตอนนี้ก็พยายามปรับอยู่เพราะว่าแบบอยากให้มันแบบฟังสบายๆอะไรเงี้ยครับ ให้รู้สึกแบบว่าแบบเบาๆอะไรเงี้ยใช่ครับ
แล้วแบบซีรีส์หรืออะไรเงี้ยผลงานการแสดงล่ะ
ผลงานการแสดงตอนนี้ต้องขออุบไว้ก่อนครับเพราะว่าแบบจริงๆ เขาเรียกว่าอะไรขออุบไว้ก่อนดีกว่าครับใช่เพราะว่า เราไม่อยากที่จะแบบเขาเรียกว่า spoil ใช่ครับ
นิดนึงก็ไม่ได้หรอ แสดงว่ามี
มีไหม ต้องรอติดตามครับใช่
แต่ที่แน่ๆคอนเทนต์น่ะมีแน่
ใช่ คอนเทนต์มีแน่ครับใช่อย่างเร็วๆนี้เลยก็คือ North Star Acoustic Version ครับทุกคน
อ่ะแล้วติดตามได้ที่ไหนอะคะ
ก็ติดตามได้จริงๆเดี๋ยวจะลงทุกช่องทางเลยครับใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ ยังทำไม่เสร็จเลยฮะ <laughs> ใช่แต่ว่าเดี๋ยวก็ตอนนี้กำลังทำอยู่ครับแล้วก็น่าจะขึ้นในทุกสตรีมมิ่งครับใช่ครับ
เอ้า โอเค โอเคค่ะ ถ่ายรูปถ่าย